สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ ก็วันนี้กำหนดการคือ
รถมาแล้วเรียก
ย้าย
เด็กๆมาหน่อย
คีออสนะครับ รถมาถึงแล้วนะครับตอนนี้ น่าจะใช้เวลายกไม่นาน
ใช่ รถมาจาก นาว่านะคะ ของสกลเคน โอ้ รถใหญ่มาก
ใหญ่และก็ยาวด้วย
เขาเขียนรายละเอียดมาอยู่ว่า8 ตัน
โอ้ยไม่คันนี้อันนี้ไม่ถึง8 ตันแน่นอน
พี่
เบาๆ
สงสัยพี่เขากลัวมันหนักมั้ง
ไม่หนักสวัสดีครับ
<laughs> รถมาถึงแล้วนะคะ จะได้ย้ายไปอำนาจแล้ว
โอ้ยาว ยาวมากยาวกว่ารถที่เขามาขนของมาส่งเราอีก
อืม ใช่ วันนี้มีทหารมาช่วยยกด้วยนะคะ เป็นแรงงานอีกคนหนึ่ง มีอยู่แค่นี้แหละ
มีตัวคล้องครบ
<laughs> ไม่มันไม่ยากเพราะว่ามันมีหูหิ้วสี่อัน ใช่ ง่ายอยู่ มันไม่ต้อง
สวัสดีครับ ไม่ยากปะ
เขาบอกว่า8 ตัน
ไม่ยากเนาะโอ้ยสบายแนวนี้ยากแนวนี้สบายเลย
ตอนที่เขาเอามาให้อะรถเล็กกว่านี้อีกนะ
มี
ใช่ แต่ว่า
<laughs>
เขากลัวว่ามันจะหนัก
มีหูของอยู่
อืม
มีหูของเรียบร้อยเลย ตอนนี้ช่างก็กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นสายเบลต์นะฮะ เมื่อกี้ ใส่ห่วงไปแล้วเขามีตัวล็อกด้วย FC มีตัวล็อกด้วยนะฮะ อุปกรณ์พร้อม สามารถที่จะยกได้ทันที ผมคิดว่าไม่น่าจะเกิน5 นาทีนะฮะไม่น่าจะเกิน5 นาทีเพราะว่าข้างบนน่ะมันมี สายข้างบนมันมีตัวคล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ยกไม่เกิน5 นาทีเพราะว่าเสร็จเลย แล้วก็ เดินทางไปที่อำนาจเจริญน่าจะให้เพื่อนเดินทางไปก่อนส่วนผมก็จะไปแวะที่กกอกนะครับ เดี๋ยวต้องมีหนึ่งคนนะที่ต้องปีนขึ้นไปข้างบน หนึ่งคนที่ต้องปีนขึ้นไปข้างบนไม่แน่เขาน่าจะเป็นคนปีนนะฮะ ขึ้นไปแล้วก็เกาะหิ้ว เตรียมละ
วันนี้ป้าดาถามว่ายกไปไหน
อืม
นี่ก็เลยบอกว่ายกไปไว้หน้าร้านที่อำนาจเจริญนะคะ เพราะว่าร้านค้าที่อำนาจสีเหมือนกันเด๊ะเลย
เดี๋ยวเย็นนี้ก็น่าจะเห็น
เดี๋ยวเย็นนี้น่าจะเห็น ไม่เย็นนี้ก็พรุ่งนี้ ถ้าเย็นนี้ไม่ทันก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายให้ดู
เพราะว่าเราจะไปแวะที่กกอกก่อน
ใช่ เนี่ยพี่ก็จะไปแวะกกอกนะเนี่ยก็แนนก็ขึ้นคันนี้ไปเลยเดี๋ยวพี่ไปแวะส่งนายอ
ไปเอาของ เออแนนกลับด้วยกันเลยเหรอปะ นี่
ไปกับตู้พี่นี่
จะขับรถไปเอง
<laughs> อ๋อ
<laughs>
นี้
ลืมว่าแนนมีรถ
อ๋อพี่เก่งก็จะไปทางกกอกเหรอคะ
ใช่ใช่
ใช่
อ๋อไปแวะ
จะฝากอะไรไหม
คะ
ฝากของอะไรไปไหม
ก็คงจะฝากความคิดถึงนั่นแหละค่ะไม่มีอะไร
เราจะความคิดถึง
เมย์นึกว่าจะกลับด้วย
ก็อยากกลับอยู่ค่ะแต่ว่าทางนี้ต้องอยู่ดูแล
อ๋อต้องอยู่ดูแล
ค่ะ
อืม
เขากำลังยก
ฝนตกใหม่ๆนี่เห็ดเพาะ กลับถึงก็บ่าย 2
วันนี้เราก็เจอน้องแนนนะคะ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าจะกลับกกอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กลับนี่คือกลับแบบไหนอะ
กลับไปอยู่บ้านค่ะ
อ๋อ ก็คือ ไม่ได้ทำงานที่นี่ แล้วก็ไม่ได้ทำงานที่ออฟฟิศที่กกอกด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ ไม่ได้ทำ
ทำไมถึงตัดสินใจประมาณนี้ล่ะ
ก็ มาอยู่จำปาดงเป็นเวลา1 ปีกว่าๆ
โอ
อืม
แล้ว
้
ใช่ค่ะ ก็
ก็อัดลมเยอะอยู่
<giggles> 1 ปี
<laughs>
ขึ้นเยอะมาก ค่ะก็แฟนเนาะแฟนก็อยากให้กลับไปอยู่บ้านอยู่กับลูก
อืมใช่
เพราะว่า มาอยู่นี่ก็นานแล้วอะไรประมาณนี้แฟนก็ขอให้กลับไปอยู่บ้าน
ค่ะ
ก็เลยโอเคก็ตัดสินใจกลับไปอยู่บ้านกับลูก
อืม
ช่วงนี้ราคายางก็ดีด้วย
ใช่ใช่ค่ะราคา
ราคายาง
อืม
ยางดีด้วย ก็น่าจะกลับไปกรีดยางค่ะ
อ
กลับไปกรีดยาง
ทุกคน
ืม
อืม
ค่ะ
ส่วนมากอ่ะ คนที่กกอกอ่ะจะมี เขาเรียกว่าไงนะ ที่ทำมาหากินที่ เกษตรกรที่ยางที่มันที่นาเนาะเป็นของครอบครัวเป็นของตัวเองอะเยอะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยจะทำงานเขาเรียกว่าทำงานที่บ้านได้ เนาะใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะก็ฤดูนี้ก็กรีดยางช่วงหน้าฝนราคายางแบบ ขึ้น แต่ปีเนี้ยผิดปกติมาก
อืม แบบว่าขึ้นสูงกว่าเดิมเหรอ
ขึ้นสูงกว่าตั้งแต่
โอ้
อ๋อ
เคยกรีดมาเลยค่ะ
จาก20เป็นเกือบ40อ่ะ
อืม
40แล้วค่ะ
40แล้วเหรอวันนั้นยังคุยกับ
เมื่อ วัน
30กว่าเอง
เมื่อวาน วันก่อน2 วันก่อนบ้านมะนาวขาย40
เออ
70ตังค์
อืม
40 70ตังค์
จากเท่าไหร่จากเท่าไหร่จากราคาที่แบบว่ายังไม่ขึ้นมากอ่ะปกติอ่ะ
ปกติก็ประมาณถ้าช่วงฤดูไอช่วงหน้าฝนประมาณ20กว่าบาทค่ะ
ปีที่แล้ว
โ
25
เนาะ
หขึ้นมาสองเท่าเลยเนาะ
25 26
สองเท่า
ใช่ มาปีนี้อะพุ่งมากหนูก็
อืม
อืม
ตกใจพุ่งจริง
ก็ไปทำ นะที่บ้านก่อน
ใช่
นับตังค์เขาก็คิดถึงแม่ด้วยเนาะ
รับตังค์ก่อน
ใช่ค่ะก็ ไปดูแลลูกด้วยเพราะว่าอยู่กับพ่ออยู่กับ
ดูแลลูก
ตายายเนาะตายายก็อยากไปกรีดยางช่วงหน้าฝนแล้วก็ไม่มีใครดูแลน้องก็เลยอยากให้แนนกลับไปเดี๋ยวค่อยถ้าแนนอยากไปกรีดยางก็สลับผลัดเปลี่ยนกัน
อืม อืม อืม
อันนี้แกอยากไปกรีดยางก็
ไปยาก
กังวลใช่เพราะว่าห่วงหลาน
ห่วงหลานเนาะ
เราเจอแนนตั้งแต่แรกเลยนะ
<laughs>
เป็นสาวกกอกที่เจอตั้งแต่แรกเลย
เออ
ค่ะ
เออ
ใช่
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
คือ
เป็นไงคะพี่เมย์
ไม่รู้ใครกลับก่อนกันนะ
<laughs> 4 ปี4 ปีเจอหน้ากัน
ใช่ค่ะ
เพราะย่ามาแล้ว
ได้อาชีพมาแล้ว
ย่าจ้ามาแล้ว
ทุกคนถามหาย่าเพราะปกติย่าจะมาคนแรก
เพิ่งมาใช่ชีเพิ่งมา ใช่
ยกไปที่ร้านที่อำนาจเจริญค่ะ สีที่ร้านเป็นโกดังสีน้ำเงินเหมือนกันเลย ยกแล้วเหมือนเสกให้ลอยได้
โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว มาแล้วครับโอ้ง่ายมากเลย
เอาไป
นี่ FC
ใช่มันไม่หนักมากมันจะหนักแค่ตรงไอ้ที่เป็นหน้าต่างเหล็กเฉยๆ
ขึ้นได้ง่าย FC
วัสดุข้างๆกับพื้นอ่ะมันไม่ค่อยน้ำหนักเท่าไหร่
โอ้เขาบิดออก
ว้าน่ากลัว
โอ
<laughs> ยก้สูง
มาแล้ว
ทีนี้เราเปิดบ้านป้าแตน
เปิดบ้านตั้งแต่แล้วทีเนี้ยข้างใน
เห็นชัดมาก
มาแล้วมาแล้ว เขาทำได้นิ่งมาก FC ขนได้นิ่งมาก ดูข้างล่างนะผมไม่แน่ใจว่าข้างล่างเห็นไหม
รถลอยได้
ข้างล่างยังดูสภาพดีเลยอยู่นะ เนี่ยฮะ FC ข้างล่างยังดูสภาพดีเลย
พี่เหน่งมาอยู่ไกลๆนี่
เดินทางมาแล้ว ลาแล้วนะครับพ่อปู่ ลาแล้ว ร้านคีออสไปแล้ว ค่อยๆบิดนะฮะค่อยๆบิดค่อยๆบิด เพราะว่าน่าจะพอดีเป๊ะเลย
นาทีตอนนี้5 นาที
ใช่
ตอนนี้ใช้เวลาตั้งแต่ดึงขึ้นนะคะ ประมาณ ไม่เกิน5 นาที
5 นาทีนิดเดียว ไอ้โต๊ะตัวล็อก เฮ็ดนี่แล้ว ขั้นแล้วที่นี่ก็ไปเฮ็ดหลังคาผมว่างไปทั้งขางนะ
โล่งไหมอะ
เออ
โล่ง
สวยเลย มองเข้าไปสวยเลยเห็นบ้าน
น้ำสร้างสูงแล้ว
ปู
เบื้อง
เนี่ย
โอ้โห
2 คิวเนาะเพื่อไปเลย เดี๋ยวผมสิสร้างหานโล่งมากหรอพี่ทุยกับบอกเขาเด้อ ตั้งแต่ซื้อมาใน FC ก็ เพิ่งเห็นว่ามีตัวห้อยตัวนี้ด้วย เขาห้อยตั้งแต่ตอนที่เดินทางมานะ FC เขาออกแบบมาแล้ว เวลาเดินทางมันต้องใช้อย่างนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ FC เสร็จไปได้ด้วยดี FC เร็วมากเลย ใช้เวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงนะฮะในการขนย้าย ก็ นัดกับเขานะครับที่นู่น ประมาณช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงเย็นๆเพราะว่าเขาบอกว่าเขาขับไม่เร็ว จะออกไปช้าๆนะฮะ ไปแล้วลาแล้วไปละ ลาพ่อปู่แล้วเรียบร้อย เดินทางกลับบ้าน อำนาจเจริญนะฮะ เดินทางไป ตั้งไว้ที่อำนาจเจริญก็ ขอลาพ่อปู่นะครับ ร้านคีออส ตรงนี้นะครับก็ไป ปฏิบัติภารกิจต่อที่อำนาจเจริญ ก็มาดู ด้านหน้านะ FC บ้าน ป้าแตนนะครับตอนนี้ ก็ผมว่าจริงๆเมย์เขาบอกว่าจริงๆแล้วร้านคีออสเนี่ยเป็นสีน้ำเงิน มองไปมองมาก็ไม่ค่อยเข้ากับ สีของอิฐ ดินประสานที่นี่เท่าไหร่นะครับ เคยบอกว่าให้ผมเปลี่ยนสีหลายครั้งแล้วแต่ทีนี้ไม่ได้เปลี่ยนละ ก็เดี๋ยว ป้ากับลุงก็น่าจะทำร้านบริเวณด้านหน้าก็จะเห็น ความงามของบ้านมากขึ้นครับพื้นที่ก็ได้มากขึ้นนะ FC พื้นที่ก็ได้มากขึ้น เนี่ยเดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะฮะ นี่ด้านข้าง นะก็จะโล่งๆ เดี๋ยวป้าแตนทำร้านก็น่าจะทำ เข้าไปอยู่ด้านในนะครับ พื้นที่ด้านหน้าก็จะกว้างมากขึ้น เนี่ยฮะ พื้นที่ด้านหน้าก็จะกว้างมากขึ้น เดี๋ยวเดินไปดูข้างใน นี่ FC เดินดูข้างในพอมองมาก็จะ กว้างๆนะ FC กว้างๆแบบนี้แหละ โล่งๆเลย ประตูตรงนี้เนี่ย ลุงน่าจะขยับเข้ามา ไว้ตรงนี้นะก็จะได้ ช่วงกว้างอยู่ ช่วงกว้างถ้าตรงนี้ถ้าทำเป็นร้านเป็นอะไรเป็นหน้าร้าน ก็จะ มีพื้นที่อยู่นะฮะ นี่ FC โอเคนะ FC ก็จะประมาณนี้พอร้านออก ก็จะเห็นตัวบ้าน เห็นความงามของอิฐดินประสานนะครับ แล้วก็มองมาทางนี้ก็จะเป็นพ่อปู่นะครับ ก็ลงตัวพอดีเลย